สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับช่อง kik boy Chanel เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดป่าห้าพระองค์นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นอนุสรณ์เอ่อเครื่องบินตกนะคะ เอ่อ พระทั้งหมดห้ารูปนะคะทุกคน
คนเด้อ
วันนี้การเดินทางของเรามาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
เรามากันแบบชิวๆนะมอไซค์
เรามาจากกรุงเทพนะทุกคน
กันแบบ
แบบ
ชิวๆเด้อ
ชิลๆกับบรรยากาศชิลๆนะคะทุกคนกับการเดินทางมาครั้งนี้ มาจากกรุงเทพนะทุกคนขับมาถึงนี่จังหวัดปทุมธานีนะคะคลองสามนะทุกคน ถึงแล้วนะเดี๋ยวเราจะมากราบสักการะบูชา เอ่อด้านในโบสถ์เนาะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อหลวงปู่นะคะทั้งห้าพระองค์เนาะ หลวงปู่ทั้งห้าพระองค์นะคะทุกคน ก็จะมาสักการะบูชาเพื่อ เป็นสิริมงคลนะคะ เป็นอนุสรณ์นะคะที่นี่คือ พระทั้งหมดห้ารูปที่มรณภาพด้วยการ เอ่อเครื่องบินตกนะคะทุกคน ซึ่งเหตุการณ์เครื่องบินตกนี้ได้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในช่วงเดือนเมษายนนะคะทุกคน ก็ได้มีการ เอ่อเครื่องบินตก ด้วยพายประกอบ เพดานพังและก็ประกอบด้วยฝนตกหนักนะคะทุกคน
นี่นะปิดทองลูกนิมิต
จึงทำให้พระ สายหลวงปู่มั่นทั้งห้ารูปนะคะได้มรณภาพด้วย เสียชีวิตเนาะตกลงมาและก็ผู้คนจำนวนมากนะคะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับไกด์บอยนะคะทุกคนเดี๋ยวไกด์บอยจะพาเราเอ่อ ทัวร์ถ้ำเพื่อไปกราบสักการะบูชาหลวงปู่มั่นทางด้านบนนะคะว่า จะเป็นยังไงแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะก็ซึ่งได้สอบถามมานะคะก็ด้านในข้างล่างสุดนะคะก็จะเป็น โกศกระดูกของท่านเจ้าอาวาสนะคะ
มืดนิดหนึ่งนะทุกคนมืดมาก
ทางด้านในนี้นะคะก็จะมีโกฐกระดูกนะคะของท่านเจ้าอาวาสที่เพิ่งมรณภาพไปของเอ่อปัจจุบันนะคะทุกคนท่านก็ได้มรณภาพไป
พูดดังๆ
สองปีแล้วนะคะทุกคน
หลวงพ่อท่านข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะคะนี่ทุกคน
ตามไกด์บอยไปเด้อ
เดี๋ยวเราจะพาเอ่อ
เป็นถ้ำจำลอง
ทุกคนไปกราบหลวงปู่มั่น ชั้นด้านบนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น บริเวณ รอบๆนะ
ไม่รู้ว่าข้างใน
รอบๆถ้ำจำลองที่สร้างขึ้นมานะทุกคน
ทางด้านนี้ก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะ
อุเทสิกเจดีย์ศรีบูรพาจารย์ หลวงปู่มั่นภูริสุตโตนะคะทุกคน ทั้งหมดจำลองด้วย เอ่อ ทำเป็นเหมือนหินนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปชม ด้านบนนะ ถึงแล้วนะทุกคน สวยมากทุกคน เป็นเหมือนถ้ำเลยนะคะสร้าง ซึ่งมีพญานาค นะคะ ทั้งสองฝั่ง รายล้อม นะคะ เดี๋ยวตามไกด์บอยไป กราบพระประธานนะคะ ตรง ในถ้ำกันเนาะ
ไกด์บอยไปนะคะทุกคนว่าด้านบนจะมีอะไรอีกเนาะ มืดๆแล้วก็ลึกลับนิดนึงนะ สร้างเป็น จำลองนะทุกคน จำลองเป็น เอ่อ เป็นถ้ำนะทุกคน
ขึ้นไป ขึ้นลิฟต์
นี่
ชั้นชั้นบนสุดต้องขึ้นลิฟต์
อันนี้ชั้นที่สองนะ
โอ้ไม่ได้แล้วชั้นบนสุดต้องขึ้นลิฟต์
ชั้นสองนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน เป็นถ้ำนะ
ลิฟต์ยังไม่เปิดไม่มีไฟ เปิดแล้วก็จะมีน้ำเข้ามา
แล้วก็มีพระประธานเหมือนกันนะคะทุกคน พระพุทธรูป
อย่าไปเหยียบน้ำนะดูด้วยนะ
อ๋อ
น้ำซึมลงมา ก็ขึ้นลิฟต์อย่างเดียวชั้นบนสุดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดลิฟต์ไม่ได้เปิด
ก็จะมี ด้านบนนะคะ ก็ซึ่งปิดนะทุกคน ก็จะมีลิฟต์ให้ ขึ้นไปนะคะ บนยอดสูงสุดนะทุกคน ก็ไปไม่ได้เนาะ
ใช่พี่ขึ้นบนสุดไปไหว้องค์ใหญ่ ขึ้นลิฟต์อย่างเดียว ใช่ขึ้นลิฟต์
สร้างจำลองเป็นถ้ำหมดเลยนะทุกคน
ชั้นบนสุดก็
สร้างเสร็จไม่นาน
ทางวัดได้ทำการปิดไว้นะทุกคน ช่วงนี้ก็คือขึ้นไปกราบหลวงปู่ไม่ได้นะคะ ก็จะกราบได้เพียงด้านล่าง
ถ่ายจาก
นะคะทุกคน
ด้านบนนะวิวแบบสวยมากทุกคน
ซึ่งได้ สืบประวัติมานะคะ จากคุณยายเฉวงนะคะ เป็นผู้ดูแลวัด นี้นะคะ แล้วก็ได้บริจาคเงิน ถึง ห้าแสน บาทนะคะ เพื่อซื้อที่ดินแล้วก็สร้าง วัดนี้ขึ้นมานะคะ เป็นอนุสรณ์
ถ่ายจากด้านนี้ก็สวยนะทุกคนมีพญานาค
กลายเป็นวัดป่า ห้าพระองค์นะคะ ทุกคนอยู่ที่จังหวัด
อยู่
ปทุมธานีคลองสามนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วไม่ได้ตกอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่ายายเฉวงได้เล่าว่าไม่สามารถซื้อที่ดินจากตรงนั้นได้นะคะ ก็เลย ต้องมาสร้างที่ใกล้เคียงและก็สามารถอ้างอิงได้นะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเรื่องราวสามารถมาตามรอยความศรัทธาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ